สี่ไฟ
ระวังต้นไม้
ไม่ไม่หลบเลย
<laughs>
น้องดิวทำไมไม่หลบล่ะ หลบสิคะ
อ่ะตรงตรงระวังต้นไม้ระวังต้นไม้ อืออ่าค่อยๆปั่นค่อยๆปั่นอย่าแรงอย่าแรง ค่อยๆเลี้ยวค่อยๆเลี้ยว เอ้ยระวัง
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรนะอ่ายกขึ้นยกขึ้น หนึ่งสองสามลุกขึ้นก่อนลุกขึ้นก่อนน้องดิวลุกขึ้นก่อนโอเค
อ่ะปั่นขึ้น อ่ะปั่นไหม
อ่า ตรงนี้มันเป็นเนินตรงนี้เป็นเนิน อ่าตรงนี้เรียบๆไปตรงนู้น ระวังระวังเข้าข้างในนี้ ออกไปทางนู้นออกไปทางนู้น
อืม
เลี้ยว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 
ระวัง ระวังระวังระวัง ระวังระวังระวัง
อ่าหมุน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 
ระวัง ระวังระวัง ระวัง ระวังที่ปั่นดีๆ
ปั่นดีๆอย่าอย่าจับอย่าจับอ่าน้องดิวปั่นเลย น้องดิวปั่นเลย ปั่นเลยปั่นเลยปั่นด้วยกัน ตามมาตามมาตามมา
ไม่ต้องเดี๋ยวหนูทำได้
ทำได้นะ